ผลงานที่หวีซูซินกำลังจะมีร่วมกับสวีข่ายก็คือเรื่องเซียนกระบี่พิชิตมารค่ะ หลังจากที่ได้ดูซีรีส์จีนของหวีซูซินหลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของรักของข้า เหนือเมฆาชะตาลิขิต มีความรู้สึกว่า ชอบนางเอกคนนี้ คือตอนแรกแวบแรกที่เห็นนะทุกคนรู้สึกว่าด้วยหน้าของน้องอ่ะมันดูแบบดูมีเป็นคนมีน้ำมีนวลใช่ป่ะ แต่ในชีวิตจริงอ่ะนี่คือหุ่นของน้องเขาค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ นี่คือชุดที่เขามากองถ่ายค่ะ เขาเคยโดนแขวะค่ะว่าทำไมต้องแต่งตัวเวอร์วังแบบนี้ บางชุดก็ดูแบบโป๊เกินไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนที่มาแขวะเขาอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเวลาที่เขาแต่งตัวปกติเขาแต่งยังไง หรือว่าหุ่นจริงๆของเขาเป็นยังไงถึงได้ไปวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ซึ่งอุ้มรู้สึกว่าอุ้มประทับใจนางเอกคนนี้มากๆตรงที่เขาไม่สนใจ เขาเคยออกมาให้ข่าวนะ เขาบอกว่าทำไมอ่ะ ฉันจะแต่งแย่หรือฉันจะแต่งดียังไง ฉันก็โดนถ่ายรูปอยู่ดี เพราะฉะนั้นเก็บไปในความทรงจำในรูปที่ฉันอยากจะให้เป็นสิจ๊ะ ฉันก็แต่งตัวแบบที่ฉันชอบไปเลย แล้วเขาก็เรียนจบเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นด้วยนะคะ ซึ่งผลงานการแสดงก็ดีมากๆ เร็วๆนี้กำลังจะมีผลงานการแสดงคู่กับผู้ชายที่ฉันชอบนั่นก็คือ สวีข่ายแม่ ผลงานที่หวีซูซินกำลังจะมีร่วมกับสวีข่ายก็คือเรื่องเซียนกระบี่พิชิตมารค่ะ เรื่องนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยลุ้นเหลือเกินนะคะว่าเมื่อไหร่จะออกอากาศสักทีหนึ่ง ล่าสุดได้มีข่าวออกมาแล้วว่าไม่เกินปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ได้ดูพร้อมกันแน่นอนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเคมีที่อุ้มเองก็อยากดูเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญสวีข่ายเป็นผู้ชายที่เวลาใส่ชุดย้อนยุคก็คือดีมาก ขอโทษในความเสียงสูงนะคะ แต่ว่าสองคนนี้เป็นพระนางที่ดิฉันชื่นชอบมากๆ ไหนใครเป็น เอฟ ซี ของสวีข่ายกับหวีซูซินบ้าง ชื่นชอบผลงานอะไรของสองคนนี้บ้าง เล่าให้ฟังสิคะ